น้ำที่เกม
มา
ไอ
ไปที่จะมา
ดึงกระโปรงมาก่อน
อีพง
เอาใส่ถุงข้างในอีกได้
พงเป่าเค้กมันได้บ่
เป่า
เอาใส่ถุงข้างในบ่
เป่าได้ไปอาบน้ำไหน
เนี่ย
ดึงออกก่อน
มัน
เออขันหายกูสิลูกสาว
มาเอาบ่
หาบ่หาย
เด้อ เออจะว่าก็จะได้
แม่มันมีสมบูรณ์อีกอะ
ยังแก้ม
อันนี้มันจะตัวเดียวอะ
บ่อาบน้ำบ่อาบน้ำบ่อาบน้ำ
นี่ตัวนึงพ่อหรอบ่ ไปที่ไปลูกมา
เนี่ยหัวอาบน้ำบ่เป็น
ไปที่ลูก มึงมาจ้ะ ฮะ ดึงเกิน
เจ้าของเค้กมา
ไปดูยืดไปมา
เจ้าของเค้ก
โอ้ยไปไปเป่า เจ๊ขนาด
ผีสั่นเนี่ย
มันสั่นอีกอะโอ้โอ้ว้าว someday
โอ้โซม someday I make it out of here.
I may
ผีสั่นเลย
ให้คอยห้องให้ฟังอีกบ่หาขอห้องให้ฟังแล้วจะก็ห้องต่อบ่จือกับบ่เป็นหยังคอยให้จำได้
If
โอ้ว้าว someday
โอ้ someday
เขาต้องห้องก่อนห้อง
make บ่จืนเด้อีน่ะ
โอเคแม่ก็ห้องบ่จบ
ปะ
มาลำปีศาจ
จบก่อนจบก่อน แต่ตอนนี้มันเกิดข่อยนี่แหละจะต้องเป่าเพราะว่าจะซื้อเค้กมาแล้วต้องให้เอาเทียนมาเป่า
มาโป่งมา เทียนเนี่ยอยู่ไหนบ้านมาบอก มาหน้า
สั่งมันจะไปบ่
อันนู้ ว้าว someday ข่อยต้องนั่งทางกลาง
ปรุงไว้ก่อน
อันนู้นเขาแกะโบเป็น
โทรมาไปไว้ก่อน
บ่
วัน วันหน้า
เออมึงมาแดมานี่ มาแม่ขายมา
ปิดมาทางไหน
โตมันมามาเป่าเค้กน้ำอีเนี่ย
เอาตกเทียน
ไปเปิดแอร์ห้องด้วยนาง
บ่ปิดไฟเลยบ่
จักน้อยดูจะเอาเนี่ยออกมาก่อนตีมจะบดเสียหงให้แม่ไฟให้มา
ปิดไฟบ่
จะนอน
ไปเปิดแอร์ก่อน
แม่ในห้องนี่บ่
อืม จะออกทางไหน
ไม่ใช่
พี่ว่านี่
มาแม่ออกให้
เห็นบ่
เป็นยังลูก
เขียนสี
อืม
แม่คอยหูว่า
ว่าหาเพลง
ได้แล้วได้แล้วอีหล่ะ
คอยหูเขียน one hundred ได้ละ
แม่นบ่
H
เอาเสียบ
U H U N
ต้องใหายบวง
อืม
บ่ต้อง
เขาใหายอยู่วะ
บ่มีหยังมีแต่เท่านั้นแหละ
นี่ทงมัน
บ่มีอะไร ได้แล้วดู
มาเสียบลูกจ้ะ
นำเอาเสียงเหิน
มาบันนามาข้างนี่
พอแล้ว
มา บ่ต้องเอา
มาแหก
แม่
อีหยัง
นี่ได้บ่
ตื่นว่าถือสติ๊กคอย
เออปิดเลย
เบิ่งมามา
ไปสิคนถือเอาก็น่าถือหน้าก็ได้
อังโลก
Happy birthday
อย่าเฝ้าไม่
พวก
วง
มาของเพลงดู
มีบ้าง
หมดก่อน
โมห้องแห้ง
Happy birthday to you Happy birthday to you
เอ้ย Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ดีดิง
Happy birthday Happy birthday.
เอาเลยนะโอเคอธิษฐานอธิษฐาน
ของพอด
ขนม
อืม
หนู
มาอีกไว้เนาะวง
โอ่งอุ้ยนางเนาะตัวหนึ่งมันออกนาง ตัวใดเด้ปะนี้เนาะ
อยากเป่าเฮ
ระวังเด้อบันหน้าเอาเอาไปเอาจานมา
หา
เอาบวงมาก็ได้ ระวังเด้อ มันสิอยู่ตัวใดเด้
ต้องเอากินทีละนิดทีละนิดอัน
อยู่บอนใดในหูก่อนอยู่บ่
อืม
โอ้ตัวนี้ตัวนี้
เสียง
บวงย่างเอาบ่
บ่ต้องเอา
เออวงอย่างก็ได้
ลูกกินนี่แหละ
วงอย่างใส่
มือน้ำมะรับห้องมือน้ำ
เออ ให้ไปกินแหนงกินกันเนาะ จะเสียเบิ่งแม่แป๊บเบิ่งก่อน
บ่ขอยสิแบ่งให้
เอาแบ่งเอาบ่
เฮ็ดห้องยังไง
บ่น่าจานมาแบ่งให้บ่น่า
อ่ะมือว่ารับห้อง
วันเกิดจะใกล้เด้มือน่ะจะเป้า
มามา
มันไกลหมดเลยอ่ะ
แล้ว
จานมาน้ำฮะ
แม่บอกส่งให้ยา
ใจจานเอา
จังอัน
ไปขึ้นไปแหกเอาวงวงอย่างเอา
แม่บอกส่งให้ยาแล้วยาดูได้
เอาจานจักอัน
สองก็ได้ สั้นมึงฝ่าไปได้ไหมสั้น
บ่ข้อยหั่นให้ทีหลัง
แม่
วง
น้องแล้วสิแบ่งให้ลูกหลา
เฮ็ดห้องยังไงอ่ะ
บ่เคยจือเนาะ อืม มันกินน้อยอย่างเนาะ
มือเอ็นเสื้อเฮ็ด
ขอบใจเอาเบิดนี่บ่
เอา เอาวันนี้เอาบัว
ขอบใจ
ให้หนูเอาดอกไม้นำบ่ เอาบลูเบอร์รี่นำบ่
ปองบอกเพื่ออะไรมามานั่งมานั่ง
ลองไม่ขายก่อน
อัน
หยาป่องบ่เนี่ย
เฮ็ดไปเรื่อยให้มาเฮ็ดไปเรื่อยให้มาเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดด้วยเฮ็ดด้วย
อืม ไอ้ดอนติ้ว
นิ้งตักใส่ถ้วยให้พวกนะไว้
อะไรลูก
อย่าตักใส่ถ้วยเนาะ
เดี๋ยวก็ตักนี่ไอ้สนุกแล้วกินกับเขาเด็กับจัดแล้ว
เห็นแล้ว
เอานั่งตักนั่ง
อืม
มาฟ้าฟ้าให้พวกเร็ว
แล้วก็ตัวนี้อีดาก็เอา ไป
ข้อยเอา
ให้เราใส่ถ้วยอืม
แม่ว่าเอาบวงไปอย่างลูกเอามีดไปอย่างลูก
บ่ต้องเอา
อืม
ไม่กินบ่
มาม่าจะเอาออกแล้วว่าตัว
เสร็จไป
เอาเด้อ ออกแล้วลูก
มากินนี่
นะหักออกมา
มา
มันหมุ
ลิงตักใส่ถ้วยไว้
อืมมา
ตักใส่ชามไว้ตักใส่ชามใส่จานไว้
ตัดเลย
ลิง
เออบ่ไปเอามีดมาตัดบ่เอานี่เอาสนมันตัดนี่เอากดมันนำลูกกลับมาแต่สิ